พายกระเป๋าเข้ากรุงตามหาแฟนอ้าย คิดฮอดเจ้าหลายๆ ที่อยู่ให้ไวพร้อมด้วยเบอร์โทร เธอเช่าห้องอยู่รายเดือนเป็นตึกคอนโด พอได้มาพบคนเก่า อ้ายผู้โลโลอยากอายเจ้าของ เธอแต่งตัวดี มีมือถือพกอีกด้วย กลิ่นน้ำหอมหอมหวยหวย ดูสวยขึ้นเป็นกอง ทั้งคอทั้งแขน เหลี่ยมยาบยาบเจ้าใส่ทอง ไปร่ำรวยหยังมาน้อน้อ ทั้งเพชรทั้งทองก็เต็มมือ รับโทรศัพท์ เสียงเว้าทั้งอือทั้งขา เงี่ยงหูฟังย่างไปย่างมา วางท่ามาดเพิ่นคือคือ แต่แม่นลาวคัก แท้น้อคุณนายมือถือ จักธุระอิหยังเบิดมื้อ แทบบ่มีเวลา บัดอ้ายคุยนำ เว้าสองสามคำเท่านั้น เฮ็ดปานบ่ฮู้จักกัน หันข้างใส่คือปลิงป่า ด้วยความคิดฮอดจั่งได้ตามมาหา เมื่อเห็นน้องก้าวหน้า อ้ายกะขอลาก่อนเด้อเด้อนาง ไปแล้วเด้อพี่น้อง เก็บเห็ดกะบ่หมาน เก็บเห็ดกะบ่หมานพี่น้อง ไปกลับบ้าน ได้เวลาอวยคืนแล้ว อ้ายสิโง่โค้งต่าวแล้วเด้อบาดนี้ โอ้ คือเป็นตานั่งดีแท้เคียนี่พี่น้อง เอ้ย อุ๊ด นั่น โอ้ คักขนาดบาดนี้ เคียอิหยังอ่ะ โอ้ เลื่อยลงมา โอ้ คักคักพี่น้อง ธรรมชาติแต่งเติมความสวยงาม ไป หันอวยเมือโค้งต่าวบาดพี่น้อง สาววารินวันนี้ต้องกินน้ำตา เพราะหนุ่มอุบลไม่มาเช็ดน้ำตาเหมือนดังปีก่อน เขาจากไปแล้วกับผู้สาวสกลนคร ปล่อยให้แม่งามงอน นางสลันอยู่หน้าต้นเทียน บุญออกพรรษานี้ คู่บ่าวสาวอื่นเขาสุขี โศกีที่ทุ่งศรีเมือง ที่ยังเคยบอกว่าจะมาหลอกให้น้องเคียง เห็นคนใส่เสื้อเหลือง นึกว่าพี่ไม่มีแม้เงา กราบวิงวอนหลวงพ่ออินแปง ผู้ศักดิ์สิทธิ์ โปรดจงเนรมิต ให้แต่สมหวัง อย่าได้ปาถิ่มสาววารินยังรักจีรัง สัญญาแห่งความหลัง บุญออกพรรษาจะมาหมายมั่น สาววารินวันนี้ต้องกินน้ำตา หนุ่มอุบลรีบกลับมาเช็ดน้ำตา น้องยังคอยพี่ ถึงวันจะผ่าน เดือนจะเคลื่อนไปเป็นปี สาววารินคนนี้ ยังรักภักดี ตัวพี่เหมือนเดิม ไป กลับพี่น้อง